13 เกมสยอง หนังดังของไทยที่หลายๆคนขอมา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นกลางเมืองกรุงเทพมหานคร ภูชิตหรือพระเอก เป็นพนักงานขายเครื่องดนตรี และในตอนนี้เขากำลังมาขายเครื่องดนตรีให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่ง ภูชิตยื่นเอกสารให้ผอ.ดู เสนอขายสิ่งที่เขามี แต่เหมือนว่าจะถูกปฏิเสธ เพราะว่าเขาตกลงกับอีกเจ้าซะแล้ว เหมือนว่าจะโดนตัดหน้าไปเสียก่อน งานขายดูจะไม่เหมาะกับพระเอกสักเท่าไหร่ เขาทำงานกี่ครั้งก็ไม่ค่อยดีนัก จนขนาดที่ว่าในวันต่อมา พระเอกก็โดนไฟแนนซ์มายึดรถแต่เช้า เพราะว่าเขาขาดจ่ายมา3 เดือนแล้วนั่นเอง ภูชิตมาถึงที่ทำงาน ทุกคนก็มองเขาแปลกๆ อาจจะมีอะไรหรือเปล่า แต่เขาไม่สนใจ พระเอกตามเพื่อนที่ทำงานเข้าไปในห้องน้ำ เขาถามว่าคุณได้ขายของตัดหน้าเขาไปหรือเปล่า ซึ่งคนนั้นก็ตอบว่าใช่เสียด้วย แถมยังตอบกลับมาว่า คุณมัวแต่ไปคุยกับใครอยู่ล่ะ ถึงขายไม่ได้สักที ซึ่งในตอนนั้นเลขาของหัวหน้าก็มาเรียกตัวเขาไป ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ภูชิตเข้ามาในห้องของหัวหน้า เขายื่นผลงานให้หัวหน้าดู หัวหน้าดูอย่างอารมณ์เสีย แล้วบอกว่าไม่น่าเชื่อว่า3 เดือนที่ผ่านมายอดของคุณตกลง ในขณะที่คนอื่นทำได้ดีขึ้น และยังยกตัวอย่างคุณเปรมพนักงานดีเด่นที่ชิงตัดหน้าขายของเขาไปอีกต่างหาก และบอกว่าในตอนนี้บริษัทกำลังเข้าสู่การขายออนไลน์แล้ว เราจะต้องตัดพนักงานที่ขายไม่เกิดประโยชน์ออกไป และยื่นใบลาออกให้กับเขา ภูชิตเดินออกมาจากห้องแบบเฟลๆ และไปนั่งแก้เซ็งอยู่ที่บันไดอย่างผู้แพ้ ซึ่งเขาก็มองดูบิลต่างๆในมืออย่างหัวเสีย จนต้องซัดมันทิ้ง เขาจะทำยังไงดี ในขณะนั้นเอง แม่เขายังโทรมาขอเงินเขาอีก ซึ่งภูชิตก็สัญญาว่าจะหามาให้เร็วที่สุด เขาบอกว่าเงินเก็บเขายังมีอยู่ เดี๋ยวจะโอนไปให้ และขอตัวไปทำงานก่อน หลังจากที่เขาวางสาย เขาก็มานั่งกุมขมับอยู่ตรงนั้น ยังนั่งได้ไม่ทันไร ก็มีโทรศัพท์เข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้สายที่โทรเข้ามาเป็นเบอร์ปริศนาที่ไม่มีเบอร์โชว์อยู่ในนั้น เขาลองรับสายดู ฮัลโหล ภูชิตพูด สักพักหนึ่ง ปลายสายก็บอกว่า สวัสดีครับ คุณภูชิตใช่ไหมครับ ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะคุณเป็นผู้ถูกรับเลือกที่มีเงินรางวัลสูงที่สุดในโลก ภูชิตบอกว่า ใครมาล้อเล่นกัน ผมไม่ตลกนะ แต่ปลายสายพูดเสริมไปว่า เราคัดเลือกคุณมาจากผู้ที่ตกอับที่สุด ซึ่งก็คือคุณนั่นเอง ภูชิตถามว่า ถ้าไม่บอกว่าคุณเป็นใครจะวางสายนะ แต่คนคนนั้นก็ไม่ยอมตอบ และถามว่าคุณภูชิตจะลองฟังข้อเสนอดูหน่อยไหม แถมยังร่ายยาวเกี่ยวกับประวัติเขา เขารู้เบื้องหลังทุกอย่างขนาดนี้ ซึ่งตอนนี้ภูชิตเริ่มไม่ตลกแล้ว แล้วถามว่า ตอนนี้คุณเห็นแมลงวันที่ตอมคุณอยู่หรือเปล่า และคุณเห็นหรือเปล่าว่ามีหนังสือพิมพ์วางอยู่ข้างหลัง ภูชิตหันไปดู ก็มีหนังสือพิมพ์วางไว้จริงๆ ถ้าภูชิตสามารถใช้หนังสือพิมพ์เล่มนั้นตีแมลงวันได้ เขาจะได้รับเงินรางวัลทันที 10,000 บาท แต่ถ้าทำไม่ได้ รายการของเราจะไม่ติดต่อไปอีก ขอให้คุณโชคดีและวางสายไป ภูชิตที่ไม่มีทางเลือก มีแต่ต้องลองดูเท่านั้น เขาหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมา และเล็งไปที่แมลงวันตัวนั้น ซึ่งเขาก็ดันตีมันได้จริงๆ ทันใดนั้นก็มีข้อความเข้าว่าเงินในบัญชีของเขามีอยู่ 10,500 บาท แหม มีเงินเหลืออยู่ 500 บาทนี่เองนะภูชิต พระเอกเห็นเงินที่โอนมา เขางงจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ยังไม่ทันหายสงสัย สายนั้นก็โทรเข้ามาอีกครั้ง เขาถามว่าเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างกับเกมแรก รู้สึกอยากรู้ว่าคุณเป็นใคร ภูชิตตอบ ซึ่งแน่นอนว่าปลายสายก็ไม่ตอบอยู่ดี จากนั้นก็ถามว่าเรามาเล่นเกมข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อต่อไปถ้าคุณทำได้ เงินรางวัลจะส่งถึง 50,000 บาทเลยทีเดียว ภูชิตก็รีบตอบไปว่า เอาดิ ซึ่งทางรายการก็พูดว่า คุณเห็นแมลงวันที่คุณตีไปหรือเปล่า ข้อนี้ก็ง่ายๆ แค่กินมันเข้าไป แค่นี้เงิน 50,000 บาทก็เป็นของคุณทันที และก็วางสายไป ภูชิตยังไม่ยอมกินอยู่ดี เขาลงไปดูที่ตู้ ATM ก็มีเงินเข้ามาจริงๆ ตอนนี้จิตใจของเขาจดจ่ออยู่กับเกมเท่านั้น ถ้ากินจริงๆ จะได้เงินหรือเปล่า ในตอนนั้นเพื่อนร่วมงานก็เดินเข้ามาหาเขา แล้วก็เห็นภูชิตกินแมลงวันเข้าไป เธอตกใจและถามว่าทำอะไรน่ะ ภูชิตบอกว่าเขากินโบตัน ซึ่งหลังจากนั้นข้อความก็ส่งเข้ามาว่าเขาได้รับเงินรางวัลแล้วจริงๆ ในตอนนั้นเองเปรมเพื่อนร่วมงานคนเก่งเดินผ่านมา แล้วเห็นภูชิตนั่งดูโทรศัพท์อย่างสบายใจ ก็พูดขึ้นว่าไม่ต้องทำงานแล้วมันสบายขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เขาไม่ได้สนใจอะไร และสายปริศนาก็โทรเข้ามาอีกครั้ง ภูชิตรับสายทันที ปลายสายบอกว่า ยินดีด้วย ต่อไปเงินรางวัล100 ล้านบาทจะเป็นของคุณแล้ว100 ล้าน พระเอกตะโกนจนทุกคนในที่ทำงานหันมามอง เขามุดลงไปแอบคุย ปลายสายบอกว่า คุณผ่านมาแล้ว2ข้อ เหลือเพียง11ข้อเท่านั้น และยังบอกอีกว่าเขาจะได้รับเงินรางวัลมากขึ้นเรื่อยๆ สูงสุดอยู่ที่100 ล้าน แต่ถ้าหากทำไม่ได้ เงินทั้งหมดก็จะถูกถอนคืนทันที ภูชิตฟังแล้วก็กลัวขึ้นมา เพราะเขาถอนเงินมาแล้ว ปลายสายบอกว่าไม่ต้องกังวลไป เพราะมีกฎให้อยู่3ข้อ ข้อแรกก็คือ คุณต้องการยกเลิกการแข่งขัน ข้อ 2 หากมีคนรู้ว่าคุณกำลังเล่นเกมอยู่ เกมจะหยุดลงทันที และข้อ 3 หากคุณพยายามติดต่อกลับ หรือสืบค้นเกี่ยวกับเรา เกมก็จะหยุด เราจะเฉลยให้คุณรู้ในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ปลายสายถามว่าถ้าคุณเล่นต่อให้กด1 แต่ถ้าหากต้องการหยุดให้กด 2 ถ้าหากเป็นเพื่อนๆจะกด1หรือ2คะ พระเอกคิดอยู่พักหนึ่งก็กด1 ปลายสายตัดไปเป็นเสียงข้อความอัตโนมัติ ยินดีด้วย แล้วสักครู่เรามาเจอกัน ภูชิตยืนขึ้นและมองไปรอบๆบริษัท เขาเห็นเปรมกำลังเดินไปหาเจ้านาย ซึ่งเขาก็ตามเข้ามาในห้อง แล้วก็มาฟาดหน้าเปรมซะอย่างนั้น และเดินจากไปจนทุกคนต้องตะลึง พระเอกเดินมาถึงที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง ตามที่เกมบอกให้เขามา ปลายสายบอกว่าข้อนี้ไม่ยากเลย แค่ทำให้เด็ก3คนร้องไห้ ถ้าทำได้เอาไปเลย100,000 บาท พระเอกเดินเข้ามาในสนามเด็กเล่น เล็งหาเด็กเป้าหมาย และก็เจอเข้ากับคนหนึ่ง เขาเดินไปผลักเด็กคนนั้น แต่เด็กคนนั้นกลับยิ้มและเข้ามาเล่นกับเขาเสียอย่างนั้น ทำให้เด็กคนอื่นๆเข้ามาเล่นกับเขาเต็มไปหมด อ้าว เวรกรรม เขาหนีมาเรื่อยๆ และไปเหยียบเข้ากับของเล่นของเด็กคนหนึ่ง ทำให้เจ้าตัวร้องไห้ และพระเอกก็แย่งกีตาร์มาจากเด็กอีกคนหนึ่ง กลายเป็นว่าตอนนี้เด็กร้องไห้เต็มไปหมด พระเอกถือกีตาร์เอาไว้ แล้วยืนอึ้งอยู่แบบนั้น ตอนนั้นมีคนเข้ามาเห็น และพระเอกก็หนีไป ตัดมาที่โรงพัก ตอนนี้สถานการณ์วุ่นวายกันไปใหญ่แล้ว เปรมเข้ามาแจ้งความ ครูโรงเรียนอนุบาลก็เข้ามาแจ้งความ และหลังจากนั้นก็มีขอทานเข้ามาแจ้งความว่า เขาบอกว่าเขาโดนต่อยและเอาเงินของเขาไป ซึ่งคนทำก็เป็นคนเดียวกัน คือคนผอมๆใส่แว่น และแต่งตัวเหมือนคนนั้นเลย ซึ่งก็ชี้มาที่เปรม ตอนนี้พระเอกมานั่งหลบอยู่ในตรอกถนน โทรศัพท์ลึกลับก็โทรเข้ามาอีก บอกว่าตอนนี้ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว เชิญคุณมาที่ภัตตาคารเพื่อทานอาหารกลางวัน และเล่นเกมข้อที่ 5 ต่อเลย ซึ่งพระเอกเข้ามานั่งที่ภัตตาคารอาหารจีนสุดหรู ที่บริกรทุกคนต้อนรับเขาอย่างดี และมีสาวสวยเข้ามาเสิร์ฟอาหารให้ อาหารมาวางบนโต๊ะ และในตอนนั้นโทรศัพท์ก็โทรเข้ามา แล้วบอกว่า โจทย์ข้อที่ 5 คือทานอาหารตรงหน้าให้หมด เพื่อเงิน 500,000 บาท พระเอกเปิดดูกลายเป็นอุนจิซะงั้น พระเอกถามว่าถ้าผมไม่กินล่ะ ปลายสายตอบว่าคุณรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น และวางสายไป พระเอกมองไปที่สิ่งที่ไม่น่าจะเรียกว่าอาหาร และตักมันเข้าปาก กินมันเข้าไป เคี้ยวอย่างอร่อยอร่อย อี พระเอกวิ่งออกมาแล้วอ้วกออกจนหมดพุง โทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาอีกครั้ง เขาถามว่า อยากให้เขาทำอะไรอีกก็รีบบอกมาเลยดีกว่า ปลายสายบอกว่าให้ไปที่ป้ายรถเมล์เอามือถือไปให้ตัวช่วยของคุณ เขาจะนั่งอยู่คนเดียว แล้วก็วางสายไป พระเอกจึงเดินเข้าไป ก็เห็นว่ามีคนคนหนึ่งนั่งอยู่ ซึ่งก็เป็นคนบ้าที่ป้ายรถเมล์นั่นเอง เขานั่งลงข้างๆคนบ้า คนบ้าก็ไล่ให้เขาออกจากบัลลังก์ของเขา ในตอนนั้นขนาดคนบ้ายังทนกลิ่นปากของพระเอกไม่ไหว แล้วเรียกทหารให้มาจับพระเอกอีก
งอยจับมาเลย
ซึ่งแน่นอนก็ไม่มีใครทำตาม คนบ้าเลยชักดาบขึ้นมา บอกว่าเขาจะลุยเอง พระเอกเอาโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วยื่นโทรศัพท์ให้ ไม่สิ ต้องบอกว่ามอบเครื่องบรรณาการให้มากกว่า คนบ้าบอกว่าเกมนี้คือพระเจ้า มาโปรดผู้ที่ตกอับ พร่ำเพ้อไปเรื่อยๆ จนทุกคนมุงดู และตอนที่รถเมล์ขับมาจอด คนบ้าก็บอกว่า พระเอกรออยู่ขึ้นไปซะ ผู้ชีจึงขึ้นรถไป พระเอกขึ้นมาบนรถเมล์ก็มีคนอยู่เต็มไปหมด รวมถึงแก๊งเด็กช่างกลที่นั่งข้างหลังด้วย และแล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ซึ่งดังมาจากข้างหลัง มันคือริงโทนเดียวกับที่พระเอกใช้ พระเอกแย่งมือถือมาจากแก๊งนักเลง และก็โดนเด็กช่างกลซ้อมจนเกิดเรื่อง ทุกคนหนีออกไปจนเกือบหมด พระเอกก็ยังพยายามคุยโทรศัพท์อยู่ดี แต่ก็ไม่สำเร็จ เขาโดนล้อมไว้แล้ว ชิดบอกว่าขอเถอะ ขอคุยกับโทรศัพท์นั่น มันเป็นของพี่จริงๆ นักเลงบอกว่าถ้าอยากได้จริงๆ ก็กราบเท้าของเขาสวยๆ แล้วเขาจะให้คุย ชิดได้ยินแบบนั้นก็รีบกราบทันที แต่นักเลงกลุ่มนั้นดันเตะโทรศัพท์เขาจนกระเด็นไปที่ถนน และโทรศัพท์ก็พัง ชิดเลือดขึ้นหน้า ด่าพวกนักเลงกลุ่มนั้น อัดพวกนั้นจนน่วม แต่ต้องฉุดกระชากจนตกมาจากรถเมล์อยู่ดี ซึ่งเรื่องก็ยังไม่จบ หัวหน้าแก๊งที่ตกมากับพระเอกยังแค้นเขาอยู่ เขาหยิบมีดขึ้นมาและตรงมาที่พระเอก ซึ่งพระเอกมองไปก็ไม่มีอะไรจะสู้ มีแต่กระดูกหมูเท่านั้น เขาใช้กระดูกหมูตีเข้าไปที่หัวหน้าแก๊งนักเลงจนนอนแน่นิ่งไป ซึ่งก่อนที่เขาจะเดินไป มีโทรศัพท์ดังขึ้นมาจากเสื้อของหัวหน้าแก๊งนักเลงคนนั้น พระเอกรับสาย และปลายสายก็บอกว่า ยินดีด้วย คุณผ่านข้อที่ 6 แล้ว และบอกว่ามาเล่นเกมกันต่อดีกว่า หนังตัดมาที่บริษัทที่ชิดเคยทำงาน ทุกคนดูข่าวว่าชิดนั้นทำร้ายคนไปทั่ว จนออกข่าวใหญ่ในจอทีวี ชิดเดินมาจนถึงที่บ้านหลังหนึ่งตามที่เกมบอก มาถึงบ้านร้าง และตอนนั้นโทรศัพท์ก็โทรเข้า ปลายสายบอกว่าบ้านหลังนี้มีคนแก่ถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว เราจะเปิดโอกาสให้คุณทำความดี ให้เขาลงไปช่วยซะ เขาตกลงไป10 วันแล้ว คุณมีเวลา10 นาทีในการช่วยเขาขึ้นมา และโทรหาญาติให้มารับตัวเขาไป สำหรับเงินรางวัล 1,200,000 บาท ชิดมองลงไปก็มีคนอยู่ข้างล่างจริงๆ ชิดค่อยๆปีนลงมา แต่สุดท้ายเขาก็ตกลงไปข้างล่าง เขาตกลงมาก็เห็นว่าข้างล่างนั้นเป็นศพที่อืดมากๆแล้ว ซึ่งพอจับดูแขนของศพก็หลุดมาซะดื้อๆ ชิดเลยโยนแขนขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นจึงเอาเชือกมารัดไว้ที่หลัง และปีนขึ้นมาข้างบน จนสุดท้ายปีนมาได้จนถึงปากบ่อ เวลาก็ใกล้หมดเต็มที ชิดเลยเอาแขนที่ขาดมาเคลียร์โทรศัพท์ จนเขาสามารถโทรหาญาติของศพได้ เขาบอกว่าพ่อคุณตกบ่อน้ำตายไปแล้ว
ตาย ตาย ตกน้ำตาย สิตาย
แล้ววางสายไป แต่เวลาก็ดันหมดพอดี โชคยังดีที่ญาติคนนั้นนึกขึ้นมาได้ แล้ววิ่งมาดู อ้าว บ้านอยู่ติดๆกันนี่เอง ตอนนี้เด็กที่สนิทกับพระเอกเข้ามาที่โต๊ะทำงาน เธอสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เลยลองค้นหาชื่อของเขาดู ก็เห็นว่ามีเว็บที่เกี่ยวข้องกับเขาอยู่ 13 เกมสยอง แต่เธอไม่สามารถเข้าไปได้ เธอนั้นเป็นโปรแกรมเมอร์ของบริษัท เลยลองแฮกเข้าไปดู แต่เจ้าหน้าที่ก็รู้อยู่ดี และยอมให้เธอเข้ามาในระบบ ตัดกลับมาที่ภูชิตที่กำลังดักรอแฟนเก่าอยู่ แต่ก็ต้องมาเจอว่าเธอนั้นมีแฟนใหม่ไปแล้ว ซึ่งในตอนนั้นเอง โทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง และบอกให้เขามองหาเก้าอี้หมายเลข8และเอาไปฟาดใส่สิ่งของที่มีเลข8ติดอยู่ ซึ่งก็คือผู้ชายของแฟนเก่านั่นเอง และยังไม่ทันวางสายดี พระเอกก็เอาเก้าอี้มาฟาดเสียเลย แถมยังฟาดไปที่เลข8เรื่อยๆอยู่อย่างนั้น ฟาดจนเขาสลบ แต่ตอนนั้นแฟนเก่าของเขาร้องไห้ฟูมฟาย ภูชิตเลยนึกสงสาร เลยอุ้มร่างของเขาขึ้นมา เพื่อจะไปเรียกรถแท็กซี่ แต่ก็ไม่มีคันไหนจอดรับ พอมีคันหนึ่งจอด เขาก็เข้าไปเปิดประตู และต่อยแท็กซี่คนนั้นเสียเลย แล้วก็ปล้นรถแท็กซี่มา พระเอกขับรถมาส่งที่โรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้พระเอกเห็นแล้วว่าตัวเองโดนหมายจับอยู่ โทรศัพท์โทรเข้ามาแล้วบอกว่า ตอนนี้คุณถูกหมายจับ ซึ่งที่นี่มีตัวช่วยที่จะพาเขาหนีให้พ้น ถ้าหากเขาถูกจับจะแพ้ทันที แต่ถ้าหากทำได้ ข้อที่ 9 ก็จะสำเร็จ พระเอกหนีมาเรื่อยๆ ซึ่งก็มีตำรวจอยู่หลายสิบนาย เปลี่ยนชุดเป็นคนไข้ แล้วก็ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 8 และให้ตามหาห้อง 805 เขาเปิดประตูเข้าไปดู เจอกับคนไข้รายหนึ่งนั่งอยู่บนเตียง ซึ่งพระเอกก็มาเข็นเธอออกจากโรงพยาบาล และก็รอดซะอย่างนั้น พระเอกขับรถแท็กซี่คันที่เขาปล้นมา โทรศัพท์ก็โทรมาหาชิดอีกครั้ง บอกว่าข้อที่ 10 นั้นง่ายมาก คือทำตามที่ยายบอก จนกว่ายายจะพอใจนั่นเอง แต่ยายดูจะสติไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ เอาแล้วไง ชิดขับรถมาส่งยายที่บ้าน ซึ่งก็เป็นเพียงบ้านไม้เก่าๆข้างทางเท่านั้น ในขณะที่พระเอกช่วยยายขึงลวดตากผ้าอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของเด็กแว้น พระเอกวิ่งมาดู กลายเป็นว่าลวดที่เขาขึงนั้นมาจากอีกฝั่งของถนน และในตอนนี้เด็กแว้นใกล้จะเข้ามาแล้ว พระเอกคิดอะไรไม่ออก จึงวิ่งเข้าไปห้าม แต่ไม่ทันซะแล้ว เด็กพวกนั้นซิ่งรถผ่านไปจนหมด จนทุกคนเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง พระเอกมองดูสิ่งที่เกมให้เขาทำ และในตอนนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นพอดี ยินดีด้วย คุณผ่านข้อที่ 10 แล้ว แต่พระเอกกลับโมโหและโยนโทรศัพท์ทิ้ง ซึ่งในตอนนั้นเพื่อนร่วมงานของพระเอกขับรถมาหา เธอบอกว่าเธอรู้แล้วว่าเขาเล่นเกมอะไรอยู่ และบอกให้พระเอกมอบตัวซะ ตอนนั้นยายหยิบโทรศัพท์มา แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ยายบอกให้พระเอกรับสาย และพระเอกก็รับ ปลายสายบอกว่าเขาเสียใจมากที่พระเอกผิดกฎข้อหนึ่งไป แต่ยังไงก็ตาม ทางบ้านโหวตให้คุณเล่นข้อพิเศษเพื่อแก้ตัว จู่ๆหมาของเพื่อนร่วมงานก็วิ่งมาซะดื้อๆปลายสายบอกว่าให้ฆ่าเธอซะ หรือไม่ก็ฆ่าหมาของเธอ เพื่อเตือนไม่ให้มายุ่งกับพระเอก พระเอกเดินไปหยิบดาบซามูไรของเด็กแว้น แล้ววิ่งไปฟันหมาตัวนั้นจนเสียชีวิต และด่าเพื่อนร่วมงานว่า ออกไปจากเกมนี้ซะ แล้วอย่ามายุ่งกับเขาอีก ครั้งหน้าจะเป็นชีวิตเธอแทน เธอคนนั้นตะโกนด่าเขา และบอกว่าจะหยุดเขาให้ดู พระเอกที่หนีขึ้นมาบนรถ โทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง และบอกว่าคุณเลือกทางที่ไม่ดีเลยนะ ปล่อยตัวปัญหาไป พระเอกตอบกลับไปว่า ผมยังเป็นคนอยู่นะ แน่ใจเหรอ ปลายสายตอบ ตัดกลับมาที่เพื่อนร่วมงานของคนนั้น เขามาแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจก็ไม่ให้ความร่วมมือ แถมแอบไปเห็นเอกสารว่าตำรวจนั้นก็ร่วมมือกับเกมนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้เธอเดินออกมา ก็มีคนโวยวายหน้าโรงพักว่ามีคนฆ่าวัวของเขา แถมยังลากไส้ออกมาแบบคนวิปริตอีก หรือว่าเขาจะเล่นเกมข้อที่ 11 เสร็จแล้ว ชิดที่ตอนนี้กำลังเดินมาที่สถานที่แห่งหนึ่ง เหมือนจะเป็นห้องอะไรสักอย่าง เขาเข้ามาก็มีจอจอหนึ่งอยู่ ที่ซึ่งกำลังสรุปเรื่องราวตั้งแต่เกมแรก ถึงเกมปัจจุบัน และแล้วไฟก็เปิดขึ้น เขาเห็นคนคนหนึ่งถูกจับปิดหน้าอยู่บนรถเข็น หนังตัดกลับมาที่เพื่อนร่วมงานที่ตื่นขึ้นมาในห้องแห่งหนึ่ง และห้องแห่งนี้คือเบื้องหลังของเกมปริศนา แท้จริงแล้ว เกมนี้คือเกมที่สร้างโดยเด็กคนนี้ เป็นเกมที่ให้คนจ่ายเงินเข้ามาชม และทุกคนก็ชอบมันมากๆเสียด้วย ทำให้รายการกำไรมหาศาลเลยทีเดียว พระเอกเดินมาจนถึงรถเข็น เขาเปิดผ้าออก ก็เห็นว่าเป็นพ่อของเขานั่นเอง พ่อของเขาเคยใช้กำลังกับเขาสารพัด ทั้งเขาและแม่ หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยง ชิดเกลียดพ่อมากๆ ถึงกับเคยคิดสั้นมาแล้ว ซึ่งเป้าหมายของเกมสุดท้าย คือให้ชิดฆ่าพ่อของเขานั่นเอง เขาถือมีดเดินมา แต่ด้วยภาพหลอนในอดีตที่พ่อทำร้ายเขา เขาเลยเสียบมีดใส่ซะเลย แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำ กลายเป็นว่ามีดเสียบไปที่เก้าอี้ต่างหาก เขายอมแพ้ และพ่อของเขาก็แทงพระเอก ในตอนนั้นภาพฉายขึ้นมารอบห้อง และประกาศว่าผู้ชนะก็คือพ่อของชิดนั่นเอง สรุปว่าที่ผ่านมาทั้งหมด พ่อเขาเล่นเกมมาตั้งแต่แรกแล้ว และชิดก็เสียชีวิต ซึ่งหนังก็จบลงด้วยประการฉะนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการสปอยในครั้งนี้ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และสามารถคอมเมนต์พูดคุยเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ได้ข้างล่างเลยนะคะ และก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ